สวัสดีครับ ช่องน้าเสริมมาดูครับก๋วยเจ๋งทำอะไรกินครับ มาครับ มืดๆหน่อย พอค่ำแล้ว ติ๊งติ๊งโอ้โห มาแล้ว มาดูห้องครัวนะแต่ที่รกๆนะฮะทำอะไรลูก
ทำ
ปลาหมึก เอาอะไรมันออกอะผ่าหัวมันลูกนี่ไงนี่ผ่านี่
ผ่ากลางเลยเหรอ
เดี๋ยวใช่นั่นแหละ นั่นแหละผ่าลงไป
ผ่าแล้ว
เออเอาตามออกเลยนั่นแหละมันว่าเป็นสีหมึกมันแตกเออเอาออกนั่นแหละ ข้างนั้นก็ออกลูกเห็นไหมเห็นไหมมันแตกแล้วนะหมึกมันนะแตกแล้วเอาไปล้างลูกครับก๋วยเจ๋งทำจะทำอะไรกินทำยังไงกิน
ต้มมาม่า
หมึก ต้มใส่มาม่าโอ้โหใส่หมดนี่เลย
ไม่
ไม่ ใส่พอประมาณนะพ่อครัวตัวเล็กกำลังจัดการปลาหมึกอยู่นะเออเอาออกแกะออกลูกออกแล้วไปล้าง ไปล้างเลย ดึงออกให้หมด ทำไมเปียกอย่างนี้ห้องครัว
ไม่รู้น้ำมันหยดเหรอ
นี่ครับก๋วยเจ๋งกำลังล้างอยู่น้ำบ้านเราทำไมไม่ออกลูกน้ำบ้านพ่อไม่ออกเลยนะใช่ น้ำบ้านยายสมควรออก แต่บ้านเราไม่ออกเลย3 วันแล้วไม่ออก ไม่รู้เป็นอะไร พอแล้วล้างเสร็จก็ก๋วยเจ๋งจะลวกปลาหมึกใส่มาม่านะ
แล้วตรงนี้นะ
ไหน อะไรดึงออกดิเออ ดึงออกนั่นขี้ของมันไปล้างไปล้างไปดึงออกล้างออกมาแล้ว ออกมายัง
ยังครับออกแล้ว
พอ จะลวกใส่ยังไง
เอาใส่หม้อแล้วก็ลวกค่ะ
ไหนหม้อ
ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ เอา
เอาหั่นเลย
เสียงอะไร
ฟันของมัน
ทิ้งเลยเหรอ
ทิ้งเลยฟันมัน เออ นั่นแหละ ทิ้ง
เอาไปมา
โอ้โห
นี่ฮะ
เทวดาเฮ็ดหยังวะ
ทำกับ โอ้ ทำกับข้าว
ทำกับข้าวก็เป็นด้วย โอ้โห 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 อ้าว เอาใส่มันกะถิ่มบ่
ทิ้งเลย
มันเป็นไส้บ่ ดูก๋วยเจ๋งทำกับข้าวนะครับผม ห้องครัวเราก็กำลังจะทำใหม่นะครับ ทำใหม่นี่ โอ้ ตู้เสื้อผ้าผู้บ่าว แล้วก็จะย้ายนะครับ จะย้าย ตู้เย็นนี่อายุเท่าไหร่รู้ไหมก๋วยเจ๋ง น่าจะ 27 ปีแล้ว
27
27 ปีแล้ว ตั้งแต่น้าแตยังเป็นเด็กกว่าก๋วยเจ๋งอีก อันนี้คือก๋วยเจ๋งตั้งใจจะกินเลยใช่ไหมนี่ เออ เห็นปลาหมึกอด อันนี้สั่งตรงมาจากที่ไหนไม่รู้นะ
อะไร ปลาจีนหรือเปล่า
ปลาจีนเหรอ
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อายุเนาะ ปลาซ่านอยู่นี่ ปลาจิโร่เลยเนาะ
ปลาจิโร่หมดแล้ว ปลาซ่านบ่กินดอกปลาหมึก กินปลาจิโร่ เพราะตาชาญบอก
ดูนะครับ
ดูครับ
พ่อลูกเขากำลังถ่ายอะไรกันครับ
ถ่ายลูกชายกำลังทำ
ลูกชายกำลังทำกับข้าวนะครับผม
ลูกชายคั่วปลาหมึกอยู่ครับ
คั่วปลาหมึก
กำลังหั่นนะ หั่นเนี่ย
นี่ถือว่าเป็นปลาหมึกสดๆ เด้อนี่เด้อ
เอาไว้
อันนี้เอาแช่ตู้เย็นไว้
ดูนะครับ
นี่ครับ
เอาไปล้างเหรอ
หึ
เอาไปล้าง
พอแล้ว ล้างทำไมบ่อยจัง
มันเปื้อน
เอาล้าง ล้าง ล้าง
เอาไปล้างอีก
ล้างครับ
โอ้ อะไร เกิดอะไรขึ้น
ล้าง
ใครทำอะไร
ล้างปลาหมึก อ๋อ ผมสิบ่มีกินปลาหมึกละ
ตัวสิเฮ็ดจังได๋กินหำ บักหลา
ต้มใส่มาม่า
ฮะ
ต้มใส่มาม่า
อ๋อ ต้มใส่มาม่า โอ้ย
สุดยอด อร่อย
บอกกันแล้วว่าแม่นเจ้าเฮ็ดหยัง
โอ้ย มันมาแต่ไกลกับ
แม่นหยัง เปิดไฟแสงพางอยู่นะ
มาแต่ไกลๆ กับบ่หนีมาม่าเนาะ
มาแต่ เอา มันสิทอดเทถิ่มอยู่ เฮ็ดใส่มาม่า
ใช่
โอ้ย แม่ละเสียดายปลาหมึกมาแต่ประจวบ
ประจวบเหรอ
ใครอยู่ดอกมาม่ามาแฮงมาไกล มาตั้งแต่ญี่ปุ่นเกาหลีพุ้นหำ
ว่าซั่นบ่
เอ้ย มาแต่
โรงงานอยู่แถวชลบุรีนะ
แม่นบ่
อ้าว จัดการดิ
อันนี้ก็เอาไปแม่ต้ม หรืออันที่โทรอยากเอาไปแช่
อ๋อ เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อน แช่ตู้เย็น ใช้ส่วน
ที่หั่น
ใช้ส่วนที่หั่นนะคะ เก็บไว้ เก็บไว้กินหลายๆ ครั้ง ตัวซื้อคือสิใส่หลายแท้
แค่นี้แหละ
มันสิเปลืองได้ลูก เออ แม่ว่ามันสิเปลือง ใส่จักหน่อย
<laughs> อ่ะ จัดการเริ่มทำ ไหนหม้อ หาหม้อ
เอาไปล้างก่อน เอา
ต้องไปล้างอีก
ต้องไปล้างหม้อก่อน ฝึกไว้ บางทีได้เมีย
เอาไปดูข้างนอก
อันเสีย อันสู่เมียกินได้บ่
มาครับ มาดูลูกชาย ล้างหม้อ ล้างหม้อ ฮะ
ไม่ล้างแล้ว
ล้างแล้ว
ไม่ล้าง ไม่ล้าง
อ๋อ วันนี้ไม่ล้าง มีหม้อว่างอยู่
โอ้ มีหม้อ โชคดีแน่
วันนี้ไม่ได้ล้างนะ วันนี้มีหม้อยังไม่ใช้
สองชีวิต ก๋วยเจ๋งอยู่กับยายสมควรนะคะ วันนี้
ใช่ ข่อยบ่อดตายเด้อ
เอาน้ำมาไหน เอาน้ำ
อ๋อ น้ำในก๊อกก็ได้ลูก เพราะว่าไอ้น้ำ น้ำกินลูก
น้ำกินเป็นประปาภูเขาเรา
วันนี้ยายสมควรก็เก็บครัวนะคะ เก็บเสื้อผ้าออกไปก่อน เพราะว่า
วันไหนช่างจะมาทำ
เดี๋ยวช่างก็จะมาทำแล้วนะคะ
ทำยังไง ช่างจะทำไง
ทำ
ทุบหมดเลย
ใช่ จะทุบกำแพงตัวนี้ข้างๆ นี้ออกก่อน แล้วก็จะทำใหม่
เหรอ
จะทำใหม่แล้วก็จะปูกระเบื้อง
เหรอ
ไม่ ใส่มาม่าโต โอ้
สำหรับคลิปนี้ของน้าเสริมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ รอก๋วยเจ๋งก่อน สำหรับคลิปนี้ก็
เพิ่นมาส่องลูก เพิ่นเห็นแนวกิน
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยครับ